ถ้าคุณตื่นเช้ามาพร้อมกับอาการงัวเงียรู้สึกไม่สวัสสว่างไม่ส่วงไม่สวงฉันขอแนะนำให้คุณกินเมนูนี้เลยตาจะโล่งแจ้งทวารทั้งห้าจะเปิดคุณจะรู้สึกกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเป็นเมนูประจำถิ่นที่ทำง่ายกินง่ายใส่ผงนัวหลายๆมันก็แล้วและนี่ยังเป็นเมนูขึ้นชื่อที่องค์การอนามัยโลกโคกขี้หนอนแนะนำให้กินร้อนช้อนกลางล้างมือใช้มือจกร่วมกับผู้อื่นเดี๋ยวมันจะลงท้องกันหมดตำบลใส่ส่วนผสมที่คุณชอบลงไปไม่ว่าจะเป็นหมักแมคเคอเรนน้ำวูดูแล้วก็เลมอนสดจากทวีปแอฟริกาบีบลงมาสัก5-6
หูค่ะ แล้ว เป็น แค่ แล้ว นำ อย่า บน ไป กา
เปียงและนี่คือพาสต้าลิงกีนี่ที่ขึ้นผ่านกรรมวิธีที่ทันสมัยทำให้ได้เส้นสีขาวนวลเนียนแครอทออสเตรเลียและใบหอมปลอมจากบ้านเยซูม้วนม้วนม้วนแล้วก็เอาลงเสิร์ฟได้โลดฉันขอแนะนำให้คุณหาเครื่องเคียงที่มีส่วนผสมของความกรุบกรอบไม่ว่าจะเป็นกากไก่แคบหมูข้าวเกรียบกุ้งหรือจะมุ่งมาทางหมูกรอบก็ไม่ติดกินวันละนิดชีวิตแจ่มใสเมนูห่างไกลโลกกินแล้วไม่อ้วนแต่จะชวนเป็นโรคไตเพราะใส่น้ำปลาร้าหลายโพสต์วิธีการทำหมูกรอบนั้นอยู่คลิปถัดไปให้ฉันซอยคลิปบ้างเถอะเดี๋ยวมันจะยาวลุงลังมุ่นอุ้ยปุ้ยเหมือนวิธีการกินเส้นลิงกุยที่ต้องสะบัดข้อมือที36กระบวนท่าเอาละวันนี้ขอลาไปก่อนจังสิย้อนกลับมาพบกันใหม่โอ้ยสิได้ไปมื้อใดเนาะเอาอีกจักทีไปไม่ใหญ่เอาสวบโลดเอาละคลิปหมูกรอบอยู่คลิปถัดไปพอแล้วแล้วไปฉันไปจริงจริงนะจริงไปเถอะขอร้องโอ้ยไม่ไม่
ชื่อ แค่ ส่วน ไหน เกิน นี่